คนหลงทาง Channel พร้อม ออกเดินทาง
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับคนหลงทาง Channel กับเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้มาใส่หินที่โรงโม่เหมือนเดิม วันนี้ผมมีนัดกับพี่เอนะครับ หรือนายเอยี่สิบสองล้อพาเพลินนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอ เขาจะมาวิ่งหินช่วย เดี๋ยวเราใส่หินก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจอดรอพี่เออยู่ตรงตาช่างดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้คลุมผ้าใบรอพี่เอไปเลย มาแล้ว พระเอกของเรา โอเค โอเคได้ครับผมวันนี้พี่เอจะวิ่งงานกับเราครับ เดี๋ยวพี่เอเข้าไปใส่ คลุมผ้าใบรอไม่เป็นไรครับวันนี้ คลุมผ้าใบรอพระพี่เอก่อน พักหลังนี่ผมก็จะมีงานเพิ่มนะ ใส่หินเรียบร้อยก็ต้องมาคลุมผ้าใบอีก กระโดดขึ้นกระโดดลงเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอคลุมผ้าใบก่อนครับผม ครับผมตอนนี้เราคลุมผ้าใบของเราเรียบร้อยแล้ว เนี่ยพี่เออยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวรอ พี่เอเข้าไปใส่หินก่อน เดี๋ยวล้างไม้ล้างมือก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปจอด อยู่ปากทาง รอพี่เอ นี่ขับตามกันไปแล้วครับ วันนี้พี่เอวิ่งงานให้กับธนทรัพย์ครับ ล้างไม้ล้างมือกันก่อนครับ ป่ะเดี๋ยวเราขยับรถไป รอพี่เออยู่ตรงปากทางดีกว่าครับ เพราะว่าในโรงโม่รู้สึก รถมันเริ่มจะหนาแน่นละ จอดรถจะไม่มีเดี๋ยวเราไปจอดข้างนอกรอกันดีกว่า วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันครับที่อากาศดีดีครับ อากาศเย็นสบายดี เช้าเช้ามาก็ เย็นจัดครับที่เชียงใหม่ แต่พอสายๆมาก็ เย็นแบบสบายๆครับ อ่า นะบางคนเขาก็มาจอดคลุมผ้ากันอยู่ข้างนอก หนึ่งโรงโม่ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแพนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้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 พี่เอไปลงก่อนนี่ไปแล้วครับ ตอนนี้เราตีคู่กันมาตลอดทางครับ เดี๋ยวให้พี่เอเข้าไปลงก่อน เดี๋ยวเราจอดรอก่อน ทีมงานทีมงาน <laughs> เดี๋ยวตามติดเข้าไปครับ พี่เอเขาเคยถ่ายคลิปผมตอนผมดำวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปพี่เอดำหินมั่ง ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับ นี่รถตักครับเฮ้ยพี่หนุ่มครับ นี่ ถ่ายกันหน่อย มา มาดูพี่เอถอยเข้าดำหน่อยครับ อ๋อยังยังครับถอยเข้าไปได้ครับ ครับเดี๋ยวพี่เอเขาจะ ถอยหางเข้าไป จอดไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ฮะ เพื่อเดี๋ยวจะตัดเพราะว่าปกติจะวนฮะแต่วันนี้มันมีรถอ่า รถมาส่งยางอยู่ดักไว้ตรงนั้น โชว์ถอยครับไม่ล็อกด้วยไม่ล็อกด้วย
แล้วแล้วพูดเหรอ เอาปนปนในนี่มันเป็นอย่างไร
ฮะ
มันมันเป็นรอยมันเป็นอย่างไรเนี่ย
อ๋อมันในท่านมีคนงานครับเดี๋ยวเขาโพสต์แล้วน้ำมันเป็นอย่างครับ
อ๋อเป็นอย่างเนาะ
ครับผม เนี่ย ฝีมือจริงๆครับ ดูถอยเสียบกองหินเข้าไปเลย ถ้าจะให้ผมไปถอยอย่างนี้ผมก็ ยังยังไม่คล่องนะครับตอนนี้ ก็นานแล้วไม่ได้จับรถพ่วง ครับแต่เทรลเลอร์จับรถพ่วงทีนึงก็ ถอยไปก็งงเหมือนกัน นะฮะ ฝีมือครับฝีมือ
ถึงว่าเพื่อนเอาไปตั้งไว้ครับ
ครับ
รถยาง
รถยางมาลงครับ
นึกว่าแม่ปู่อยู่ข้าง
ต่อไปก็เหลือ ตัวแม่ครับ <laughs> ถ้าเป็นรถพ่วงก็จะอย่างเงี้ยแหละครับดำแม่ดำลูก แต่ถ้าอย่างผมมาเทรลเลอร์ก็ ดำเดียวเลย <laughs> นานๆทีครับพี่เอเขาเวลา เวลาเขาถ่ายคลิปเขาถอยนี่เขาจะถ่ายเองอะ เขาจะลงช่องเขาวันนี้ วันนี้ผมได้โอกาสผม มาถ่ายเอาพี่เอถอยดัมดีกว่ามาลงช่องของเรามั่ง ยืมตัวยืมตัวคนดังยืมตัวดารามาลงช่องเรา
มันรอเข้าอ่ะ
อ๋อครับรอถอยเข้าครับไปนั่งมาฟังมาฟัง วันนี้คนหลงทางจะมาถ่ายพี่เอถอยรถ
อันนี้งานมาช่วยงานพี่ป๋องกันนะครับ พี่ป๋องเรียกตัวแล้วก็มานะครับ
ต่อไปก็จะถอยเสียบหางครับ ดูพี่เอถอยเสียบหางกัน <laughs> เรียบร้อยครับ แม่นมากแม่นมาก
มันจอดเสียงวะเนี่ย
<laughs> วันนี้ต้องขอเอาอนุญาตเอานายเอยี่สิบสองล้อพาเพลินไปลงช่องของคนหลงทาง Channel <laughs>
สลักมันไม่ค่อยลงแล้วมันต้องยก ย่ำให้มัน
โอเคเดี๋ยวให้พี่เอเขาต่อหางแล้วก็วนออกก่อนครับเพราะว่าเจ้าชายเย็นยังจอดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราค่อยอ่าเอามาดัมต่อครับ หินเดียวกันครับ หินสามสี่เข้าแผน เดี๋ยวให้พี่เอออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันวนรถลำบากเพราะปกติมันจะวนไปทางนู้นน่ะ รถเข้ามาลงยางเข้าวนไม่ได้ก็เลยต้องเข้ามาทีละคัน ต่อไปก็เป็นคิวของเราเอาไปดำต่อครับ เราจะดำต่อของพี่เอเลย ตอนนี้พี่เอก็ ลงหินเรียบร้อยนะครับจะกลับบ้านแล้วครับพี่เอ เดี๋ยวเราแค่ค่อยตามไปเพราะว่าของผมยัง ต้องไปเอาทรายมาลงที่แผนอยู่นะกับพี่ไฟทักทายแล้วครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ยังทำงาน ด้วยกันอีกหลายเที่ยวครับสำหรับพี่เอยี่สิบสองล้อพาเพลินของเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันฮะ สำหรับคนหลงทาง Channel วันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคนหลงทาง Channel นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ